อาตมาคิดพ้อเรื่องเล่าของพ่อใหญ่หนึ่ง ไทบ้านเอื้อนเล่าว่าพ่อใหญ่จารย์ กะย้อนว่าเล่าบวชโดนเป็นเจ้าวาดแล้วก็สึกออกมา แล้วสิย่างไปทางใดนี่ ก็มีแต่คนฮักคนหอมเล่า คันย่างผ่าบ้านไปนี่ค่ำกะบ่ฮอดเฮือน กะย้อนว่าปฏิสัมพันธ์เล่าดี อาตมาก็เลยไปถามเล่าว่าเฮ็ดจั่งใดคนจั่งฮักคนจั่งหอม เล่าก็ว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเด้ล่ะ ก็แค่ใส่หลักธรรมบ่กี่ข้อ หลักธรรมจั่งใดพ่อใหญ่ เนี่ย ปิดหู ปิดตา ปิดปาก ถ้ามีคนมาอวดฉลาดกับเฮา ให้เฮาทำท่าปึก ว่าซั่นเด้ ถ้ามีคนมาอวดความรู้กับเฮา ให้เฮาทำท่าโง่ ถ้ามีคนมาขี้โม้ขี้คุย เว้ากับเฮา เฮาก็เป็นผู้ฟังที่ดี เฮาสิบ่ต่อต้าน เฮาสิบ่เถียง ให้ไหลไปตามน้ำ ให้ค่อยไปตามลม อันนี้คือวิสัยของปราชญ์ คนฉลาดย่อมสร้างมิตร บ่คิดที่สิสร้างศัตรู อันนี้คือคติธรรมของเราที่อาตมาไปสัมภาษณ์ คนเฮานี่โยม มีปัญหากัน ผิดใจกัน อีกอันหนึ่งก็คืออวดความรู้ อวดภูมิธรรมกัน เจริญพร